ดอกอ่อมแซ่บ อ่อมแซ่บ ตำลึงหวานเบญจรงค์5สีหรือบุษบาริมทางนะจ๊ะ บ้านเราก็จะมีทั้งหมด4สี คือเขาจะมี5สีอ่ะ ขาวชมพู ม่วงบานเย็นเหลือง ขาวชมพู ม่วงบานเย็นเหลือง แล้วทีนี้ แหมร่วงไปซะละ พอดีเราจัดฉากไง เราไปเด็ดมาแล้วก็เอามา รวมๆกัน <laughs> ต้องจัดฉากด้วยนะ เราไปเด็ดมาแล้วเราก็เอามารวมกัน เวลาถ่ายออกมาจะได้สวยๆ เนี่ยเขาบำรุงสายตาได้ดีมากนะถ้าเกิดพี่ยุ้ยพี่ที่บริษัทของเราเขาไม่บอกนะ เราก็ไม่รู้ ว่ามันกินได้ด้วย แล้วดอกเขาเนี่ย มันจะมีรสชาติหวานในตัวเหมือนกับใบเขาอะ ตำลึงหวานนี่คือที่เขาเรียกตำลึงหวานนี่ก็ใช่เลย เหมือนตำลึง บำรุงสายตาบำรุงเลือดได้เป็นอย่างดี สวยงาม เนี่ยกินอร่อยอร่อยกินกับลาบ น้ำพริกส้มตำน้ำตกซุปหน่อไม้ หรือยำ ต่างๆสารพัดยำมาได้เป็นอย่างดีเลยนะ เด็ดเอาใบเอาดอกของอัญชันกับดอกอ่อมแซบมากิน อย่างอร่อยเลยอ่ะถ้าภาษาบ้านๆเลยโคตรอร่อย <laughs> เดี๋ยวโคตรอร่อยเลยจริงๆเนี่ยตัดกิ่งปักชำก็ติดง่ายๆน่ะ ตอนแรกอยู่ตรงนู้นมองนู้นน่ะเต็มหมดเลย ซึ่งเราก็ไม่รู้นะเรานึกว่าเป็นพวกวัชพืช ทีนี้ พี่ยุ้ยบอกว่าไม่ใช่ น่ะตำลึงหวาน เป็นวัชพืชที่กินได้อะไรเงี้ย เท่านั้นแหละไปหาข้อมูลมาดึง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 พอได้ข้อมูลมาไปถกมาปลูกเต็มบ้านเลยตอนนี้ ตัดกิ่งปักชำนี่ติดง่ายได้มากเลย สวยนะ สวยด้วยอ่ะ สวยและกินได้นะหามาปลูกเนี่ยพวกนี้ ไปหามาปลูกกันนะจ๊ะ พามาดูตำลึง หวาน เบญจรงค์5สีบุษบาริมทาง หรืออ่อมแซ่บ เจออะไรก็ถ่ายเก็บไว้เอาขึ้นปกคลิปไว้นะ ทุกชนิดทุกอย่างเอาขึ้นปกคลิปให้หมดเดี๋ยวเราก็ต้องมาถ่ายนี่คะน้าเม็กซิโกอีกเพราะเราไม่ได้ถ่ายขึ้นปกคลิปนานแล้วนะ คะน้าเม็กซิโก ไปแล้ว อัดคลิปสั้นสลับคลิปยาวไปนะจ๊ะทุกๆคน ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะ สู้ไปด้วยกันเด้อ แค่นี้นะ